เลยถือ
ทานเองชื่ออะไร
ชื่อบุ๋มค่ะ
ไม่ใช่ทานที่มาลักทานชื่อตามสีมงคลทานชื่ออะไร ถ้าทานตอบไม่ได้ ด่านพลาดเลยถ้าทานตอบไม่ได้ถูกปรับได้ ถูกปรับ ถ้าทานตอบไม่ถูกปรับ
บอกบอกชื่อจริงบอกให้หมดเลย
เอา วางไว้ลูกเอานี่ตัวนี้อาทานวาดีมาตรงนี้จุดประสงค์อะไร
เออจุดประสงค์บอก
นี่จุดประสงค์อะไรจุดประสงค์ที่รักกับบ้าครั้งนี้กลับมาธุระอะไรเพราะว่า
เจ้าบ่าวรักเจ้าสาวแค่ไหนค่ะ
ไอ้นั่นไม่ใช่ที่ที่คุณคุณรักคนนี้เพราะอะไร รักมันไม่ เอาอะไรคุณถือเลยแต่คุณไม่รู้จักถือคุณเองพลาดด้านเลย
บอกบอกถือเดี๋ยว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 ยังผ่านไม่ได้ก่อน
เราอยากทราบว่าคุณถือเลยเด็กคุณถือ
บอกชื่อเต็มไปเลย
เด้เด้
บอกชื่อเต็มไปเลย
คุณถือเลยนี่นายตัวนี่ถือเลย
ไม่ต้องไม่ต้องให้ไอ้เขาบอก
นายตัวชื่ออะไร นายตัวที่คุณมาลักชื่ออะไรนะจ๊ะ
คนน่ะรู้ว่า
ไม่ใช่ไม่รู้เลยว่าทำทำไม
ด่านจ้องเว้ยอย่าวิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าวิ่งเย็นเย็น
เอาน้องบอยน้องบอย
เมื่อรู้นี่รู้รู้รู้มาย่อพอนี่พอนี่รู้อยากทราบรู้ถือไหมรู้ถือตัวเองถืออะไรที่มาลักนายตัวนี้ถือเลยนี่ ถือเลยนี่
บอกจริงๆไง
ไม่จ่ายไม่จ่าย
เรื่องอะไรอ่ะ
ถือของถือของห้ามคนสมรสถือไอ้นี่ก็เรียกว่า
อ๋อชื่อ
พระคนท่าน
งานแต่งของพี่ก็สองคนนั้นชื่ออะไรบอยมัดเลยงานอะไรงานมงคลสมรส
ชาตินี้มาคือพระใจมงคล และคนนี้คนที่รักนี้จุดประสงค์อะไร ตอบจุดประสงค์อะไร จกประสงค์อะไร ประสงค์อะไร
มือสั่นมัน
ผ่านไปเลยค่ะผ่านเลย
อ้าวผ่านเลยไปเลย
หมูไม่ต้องผ่านพูดไปเลย
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่จ่าย ตกรู้เลยลูกมาลักกระบาตรงนี้
ได้ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้อง
เออเอา
เดี๋ยวตามจ่าบ้าก่อนตามจ่าบ้า
เดี๋ยวท่านจะบ้าเลย
เออต้องตามจ่าบ้าแล้วเว้ย เป็นชื่อมงคลกูเจ้าบ้า
เขาหยอกเล่นกันแต่ว่าลูกลูกต้องมีมุกนะลูกนะถ้าไม่มีมุก
เออ
ต้องตอบแบบพ่อ อ่าเขามีมุกกัน
โอเคนะ
อ่า
เออ
อ้าวด่านที่สอง
เดี๋ยวอย่าพึ่งด่านนี้ยังไม่
นายด่านที่สองเตรียมตัวไว้
ยังไม่ยังไม่ได้ซองเลยอ่ะยังไม่ได้ซองผ่านไม่ได้
ทำไม่ได้เออเห็นไหม
ยังไม่ได้ซองผมต้องเอาซองก่อน
เอาซองก่อนเออ
ซอง
ผู้บ่าวสาว